Right? And that's why when they found the llamas, they say, okay, this is the place in where we have enough food as a meat.
อ่าประเด็นหนึ่งที่เขากำลังทำไมถึงมาอยู่บนนี้ได้ชนกลุ่มต่างๆนะครับเหตุเพราะว่าตามลามะมาเนื้อออกไหมตามเนื้อพวกนี้มา แล้วมันมาอยู่โอ้แม่งเจอทุ่งลามะเฮียเจอทุ่งอัลปากาเฮ้ยแม่งอุดมสมบูรณ์เซตตรงนี้เลย ก็เลยอยู่กันบริเวณพื้นที่นี้
ก่อนพี่ถาม
In, in this one, you can see.
ไอ้ที่ เขาไม่มี พื้นที่ออกทางทะเลหลังจากสงครามเนี่ย
ออกได้ออกได้
เออ
ติดทะเลนะ
You have no land, right? You are landlocked.
We lost with the Chilean War
นี่ไง after Chile War นี่เขาพื้นที่นี้เขาเสียเลย
all this.
พื้นที่ทางทะเล อันนี้ชิลี
This is Chile.
เนี่ยชิลี
From here until here is what we lost.
you are you get no
All,
oh
all this territory from here.
เขาก็เนี่ยเขาเสียพื้นที่เมื่อก่อนอะเป็นของเขา แล้วพอหลังจากรบกับชิลีแพ้เสียหมดเลย
Because,
ส่วนนี้หายไปเลย
because this is Argentina.
อันนี้อาร์เจนตินาแล้ว อืม
คือนี่พื้นที่เดิม
อ่าแล้วเขามีทางออกไหม
Uh, right now you know you know the way to the ocean?
เดี๋ยวนี้ไม่มี
No no ไม่มีเลยเฮียโดนบล็อกหมดเลย
ไม่มี
landlock สนิทเลย
แล้วที่มันเสียให้ปารากวัยอ่ะ
Peru.
เปรูเปรูกับชิลีลุมกินโต๊ะเขาแล้วแล้วหักเลยไม่ให้ออกทะเล
ไอ้ ปารากวัยอ่ะ โบลิเวีย Where the land for the Paraguay
เอาคือ landlocked
lost
โดน landlock ครับ
ปารากวัยก็ landlocked
ปารากวัยก็ landlock ด้วย
โอ้โห มันหายไปเยอะมัน
เขาเคยอ่ะ อันนี้คือพื้นที่ที่เขาเคยมีนะเคย
A half of Paraguay.
มี แล้วพอรบสงครามรบแพ้ปารากวัยก็โดนนี่
แพ้ตลอดไง
ไม่อาจารย์มันไม่แพ้ได้ไง ปารากวัย เปรูชิลีแม่งลุมคนเดียว มันลุม
Brazil.
บราซิลด้วย และอาร์เจนเข้าร่วมด้วย
โอ้ลุมลุมมาเลยกินโต๊ะมันคนเดียว
ก็ก็เอาแดนเอา land เขาในสงคราม มันรบตั้งสี่ครั้งอ่ะ มันเสีย land สี่ที
Okay.
ก็แสดงว่านิสัยมันไม่ ดี
So sad, but it
คน
ไม่ ค่อยพอใจ
was because we were.
โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนี้การเมือง
Okay.
อันนี้มาดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่นี้
Well, one thousand one hundred years before Christ, the people did
Before Christ
before.
หนึ่งพันหนึ่งร้อยปี before เอ่อ
This is the year zero,
ก่อนก่อนคริสตกาลนะครับ
zero year. Before,
อืม
people did, you can see, rounded houses
อืม
like we have in Mongolia.
เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำเหมือนเกลืออะเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำพื้นที่ที่ก่อหินเป็นรูปกระโจมขึ้นมา
You know? It, it
แล้วก็ใช้หญ้าเนี่ยเอามามุงหลังคา
made of what? Of sand and adobe or brick,
เอา brick อ่า
right? They have the llama sculptures, what we are gonna see.
อ่า
Why?
Llama on the middle, on the center, right? They protect.
Uh-huh. Like a main square and a place in where they can say
Yeah. อ่า
this is private for a people.
อ่า
We cannot disturb the llamas. They doing reproduction,
อ่า
okay? And they live always in a community.
Everything is for everybody, okay?
อ่า like a charity อ่าโอเคฮะช่วง
Sorry.
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีมาแล้วมีชนกลุ่มการอยู่นะฮะก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มลักษณะนี้ที่เป็นสร้างเป็นเกอเงี้ยเอาง่ายไงผมเปรียบเทียบง่ายๆนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นพวกลามะหรือว่าเป็นพวกเนื้อต่างๆอยู่กลางวง
I'm so sorry. Next.
เพราะว่าเป็นของสำคัญ
We are going to see. And at the same period, we have another civilization called Chiripa.
อืม ชิ ลิเอ่อชิลิป่า
We'll see. They do more pots, things for cooking, for the domestic work,
อ๋อ อ่ะ like a terracotta
like a terracotta.
maybe เขาบอกว่ายุคนี้ฮะยุคของไอเนี่ยยุคของไออาณาจักรเนี่ยกลุ่มนี้เริ่มทำดินเครื่องปั้นดินเผาได้แล้ว อืม
And they start with the art making faces. When they are together, plus other little groups,
อืม
like Pucará in Peru, near the Lake Titicaca in the Peruvian side, we start with Tiwanaku.
อืมอืม
Tiwanaku starts here,
อ่า
like a three hundred years before Christ, for some.
three hundred year จำไว้นะฮะ เมืองนี้ที่วานากูเกิดในช่วง สามร้อย ปีก่อนคริสตกาลนั่นคือท่านเอา สองพัน ตอนเนี้ย สองพันยี่สิบห้า แล้วบวกเข้าไป
This is a formative, let's say, in here they do the social
อืม
and the economy rules.
อืม เพราะว่าเนื่องจากอะไรรู้ไหม พออยู่เป็นสังคมเกษตรเราต้องการการปกป้อง ต้องการการกำหนดเขตแลนด์เขาสามารถสร้างเขตแลนด์ตัวเองได้แล้ว มีกำแพงขวางกั้น
And with some more other people that arrived, they start with art,
อืม
doing ceramic, imitating puma, condor, and snake, like Incas did after.
This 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 culture before Inca right?
Of course,
เออเขา บอก
they are like ancestors of the Incas.
อย่าอย่า อย่าลืมเรื่องหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นอารยธรรมที่ก่อนอินคา ไอไอความเชื่อเรื่องเรื่องเทพเจ้าต่างๆ ไอสัตว์พูม่าไอเนี้ยงูเนี่ย
Snake,
snake and condor มาก่อนอินคา
condor.
มาก่อนอินคาไอเมืองนี้เจริญมาก่อน
The